สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ดูแลไว้ให้เรียบร้อยเปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ รถอยู่ที่หนองจอกนะครับ เอาไปใช้งานนะครับในราคาแบบนี้อย่างที่เคยนำเสนอนะครับ ตัวนี้ดูแลง่ายซ่อมไม่จุกจิกอะไรหาได้ง่ายไม่แพงครับ สำหรับคันนี้ก็หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เรื่องเครื่องยนต์เช็คให้แล้วนะครับ เต็มระบบถอดออกมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับ ไว้ใจได้นะครับ ช่างดูแลไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สนใจไปทดลองขับดูได้นะครับ เอกสารพร้อมโอน เรียกว่าราคาสวยงามนะครับ ขึ้นอยู่กับการเจรจาแล้วครับผม ถ้าเน้นเอาไปใช้งานในราคาแบบนี้สภาพนี้ แจ่มเลยครับพี่น้อง ขออภัยนะครับ ได้รูปมาน้อย ดูวนไปก่อนนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าจากที่เห็นมันสวยครับ มันมันเดิมๆแล้วมันก็น่าใช้ครับ ก็เลยเอามาฝากรูปน้อยหน่อยนะครับ ขออภัยนี่นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ สนใจไปทดลองขับเจรจาราคากันดูเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรหานะครับ เจ้าของเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ ลองชมดูตัวนี้เป็นหัวฉีดพันหกนะครับ ลองชมดูเลย เก็บงานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้